ต่อมานะคะการเตรียมหน้าเล็บเพื่อทาสีนะคะ ขั้นตอนเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะขั้นตอนการเตรียมหน้าเล็บเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะคะ เพราะว่าเราต้องไม่ทิ้งความมันบนหน้าเล็บเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้เวลาทาสีทาเบสเนี่ยมันหดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมหน้าเล็บจะค่อนข้างสำคัญ เราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขานิดนึงนะคะ วิธีการเตรียมหน้าเล็บเพื่อที่จะทาสีเจลนะคะ เมื่อกี้เป็นวิธีถอนเนาะอันนี้เตรียมหน้าเล็บนะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะใช้ตัว Keratin Power Serum นะคะ ตัว Keratin Power Serum เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้หนังนิ่มค่ะ มันแล้วก็ด้วยทำช่วยให้หนังนิ่มแล้วเขายังซึมลงไปบำรุงรากเล็บอีกด้วยนะคะ ตัวเนี้ยเขาอะไม่ทิ้งความมันเลยนะคะ บางทีแบบเราตัดหนังไปแล้วเราสามารถทาสีได้เลย เราก็จะหยดนะคะ หยดไว้ก่อนนะคะ หยด1หยดให้เขาได้ซึมลงไปนะคะ สมมุติเราหยด10นิ้วนะคะ เราจะใช้ตัว Cuticle Pusher ค่ะ เมื่อกี้มันจะคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะคะ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็น Sew Off Pusher นะคะ จะเป็นตัวถอดสีเจล แต่ตัวนี้เขาจะเป็น Cuticle Pusher เป็นการ เตรียมหน้าเล็บโดยเฉพาะเลย ด้านนี้เขาจะเป็นด้าน เห็นไหมคะ เคลียร์หนัง เขาจะเป็นด้านแหลมแล้วก็มีความโค้งเพื่อให้เข้ากับด้าน Cuticle ด้านข้างอะค่ะ ด้านมุม แล้วก็ด้านนี้เขาจะเป็นด้านป้านนะคะ ซึ่งจะใหญ่กว่า เห็นไหมคะ เราจะใช้วิธีการดุนหนังนะคะ เราจะใช้แบบการลากยาวๆค่ะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บนะคะ ลากเข้าไปยาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ เราก็จะใช้ตัวด้านนี้นะคะ ค่อยๆเก็บด้านข้างเขา เก็บด้านข้างเขานะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดหนัง วิธีการตัดหนังนะคะ สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้แบบเก่งด้านตัดหนังนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องตัดหนังลูกค้าเยอะนะคะ เราอาศัยแบบเล็มนิดๆไปก่อน วิธีการตัดนะคะ เราจะตัดแล้วถอยออกนะคะ เหมือน จะเห็นไหมคะ เราจะตัดนิดๆก่อนนะคะ ไม่ต้องไปตัดเขาเยอะ ถ้าเราไม่มั่นใจ ตัดนิดนึงเราถอย ตัดนิดนึงเราถอยแบบนี้ค่ะ ถอยออก นี่ เห็นของฟ้าก็จะออกมาเป็นเส้นเลย ตัดนิดนึงแล้วถอย แบบนี้ ของฟ้าออกมาเส้นเลย เป็นเส้นเลย เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใช้ตัว sanding buffer นะคะ เผื่อว่าเขาจะมีเศษหนังเศษเล็บตกค้างนะคะ บัฟหน้าเล็บเราจะใช้ด้านร้อยนะคะ บัฟก่อน เสร็จแล้วเราจะใช้ด้าน 180 นะคะ เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง พยายามดูนะคะ ด้านข้างนะคะ เราต้องเก็บด้านข้างเนี่ย ไม่ให้เขามีความมันหลงเหลืออยู่เลยนะคะ ค่อนข้างสำคัญเลยค่ะ ด้านข้างเล็บ เรียบร้อยแล้วเราจะใช้ตัวสำลีไร้ขนนะคะ เช็ดหน้าเล็บนะคะ แต่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้พี่ฟ้าบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเช็ดแบบเช็ดหน้าเล็บก็ได้ตัวเคราติน ใช่แต่ว่าอันนี้เราเช็ดฝุ่นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราบัฟไป จริงๆแล้วเราควรใช้แบบถ้าคนมีเล็บนะคะ เขาจะใช้วิธีการกรีดเข้าไปเลยอะค่ะ เพราะว่าด้านข้างมันจะมีน้ำมัน เรียบร้อยค่ะ อันนี้การเตรียมหน้าเล็บสำหรับการทานะคะ